สวัสดีครับ อยากจะขออธิบายรูปแบบการสอนแนว Brainstorming Group Coaching ครับ เป็นแนวการสอนอีกแบบหนึ่งที่มุ่งเน้นให้เป็นการเรียนรู้ผ่านการระดมสมอง ร่วมกันในกลุ่มผู้เรียนซึ่งกันและกันครับ เราอาจจะต้องเริ่มต้นจากการจับกลุ่มเพื่อสร้างไอเดียใหม่ๆที่หลากหลายกันภายในกลุ่มก่อนนะครับ แล้วจึงจะนำไอเดียเหล่านั้นตกผลึกออกมา พร้อมกับนำเสนอให้กับกลุ่มอื่นได้รับรู้ งั้นตรงนี้นะครับการนำเสนอก็อาจจะมีหลายรูปแบบ เช่นเป็นเรื่องของ Show and Share เป็นเรื่องของการ ทำ World Cafe คือเคลื่อนที่ ไปแต่ละกลุ่มอื่น เช่นกลุ่มอื่นทำอันนี้ไว้ กลุ่มอื่น ก็จะมาต่อยอดกับความคิดนั้นก็เป็นการต่อไอเดียจากกลุ่มอื่นๆไปด้วยกัน ซึ่งมี ห้า กลุ่ม เราก็จะมีห้า ไอเดียบน flip chart สัก flip chart หนึ่งหรือบนเวทีเวทีหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่รูปแบบนะครับ เป็นการคัดกรองเชื่อมโยงไอเดียที่เหมาะสม ที่เป็นสิ่งที่เราจะนำกลับไปใช้ได้ครับ งั้นการ brainstorm ก็เพื่อจะให้เกิดความหลากหลายก่อน นะครับเพราะเกิดความหลากหลายทุกคนมาช่วยต่อเติมความหลากหลายนั้น เราเรียกช่วงนี้เรียกว่าช่วงฟุ้งกระจายครับ งั้นไอเดียที่หลากหลายเสร็จแล้วเราก็จะมีการมากลั่นกรอง แน่นอนครับ กลุ่มที่เป็นเจ้าของหัวข้อนั้นก็ต้องกลับเข้ามาที่กลุ่มเดิม แล้ว คัดเลือกไอเดียที่ของตัวเองกับของเพื่อนผสมผสานกันครับกำหนดออกมาเป็นกลยุทธ์หรือเป็นแนวทางปฏิบัติที่เราคิดว่าจะสามารถนำกลับไปใช้ ของเราได้ หรือในกลุ่มของเราได้ครับ ก็จะเห็นภาพว่าการ brainstorming นี้ จะไม่ใช่เป็นเรื่องของการ brainstorming ไปเรื่อยๆ แต่เป็นการ storming เพื่อจะให้มี Data มีไอเดีย มี แนวทางหลากหลายก่อน แล้วเข้าส่วนกระบวนการ Group Coaching อีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำให้ตกผลึกไปเป็น New Action ของตัวเองครับ หลักสูตรที่เหมาะสมกับแนวนี้ก็อาจจะเป็นพวกหลักสูตร Design Thinking นะครับ สร้างนวัตกรรมนะครับ ตอน Ideate จำเป็นต้องใช้เป็น Brainstorming แล้วก็ Wrap up มาหรือโฟกัสกลับมาเป็น Prototype อาจจะเป็นหลักสูตรของการทำโมเดลธุรกิจใหม่ๆ เป็น Business Model Canvas นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการสร้าง Customer Journey หรือทำให้เกิด Customer Experience ที่ Touch Point ต่างๆ เห็นไหมครับงั้นจริงๆแล้วหลากหลายหลักสูตรครับที่มีความต้องการที่จะต้องการไอเดียหลากหลายก่อน แล้วก็ใช้หลักการทฤษฎีต่างๆของ เนื้อหานั้นๆ มากรองเพื่อได้แนวทางปฏิบัติอันใหม่ ซึ่งโดยส่วนตัวเรียกว่า คนเรียนจะได้คัมภีร์ครับคัมภีร์การบริหารงานเรื่องอะไรของตัวเองก็แล้วแต่นะครับงั้นคัมภีร์ก็เปรียบเสมือนกับ สิ่งที่ตกผลึกถูกไหมฮะตกผลึกมาจากการที่เราได้มีเพื่อนๆช่วยการให้ไอเดียก่อนแต่สุดท้ายคนที่เลือกเป็นเราหรือกลุ่มของเราครับ และจะมีการนำเสนอต่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ทุกคนได้ไอเดียต่อยอดหรือจะเป็นเรื่องของการนำกลับไปทำแล้วกลับเข้ามา present เป็น project assignment อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละองค์กรและก็ลูกค้าแต่ละท่านครับ แน่นอนครับแนวทางการอบรมนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเท่านั้นเองที่ฝากไว้พิจารณาครับขอบคุณมากครับ